สวัสดีค่ะ วันนี้เราฉัตรยาพรและอินเมธาวีม.5/6 จะมานำเสนอเรื่อง Visual Pollution หรือ มลพิษทางสายตาค่ะ
คำว่ามลพิษทางสายตา คือ สิ่งที่ก่อให้เกิดความไม่สบายตาหรือขัดแย้งกันอย่างชัดเจนจนขัดตา ทำให้สูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของสิ่งสิ่งนั้น และก่อให้เกิดความไขว้เขว เช่น กองขยะ ภาพวาดต่าง ๆ สายโทรศัพท์และสายเคเบิล
มลพิษทางสายตาบางอย่างนอกจากจะทำให้เกิดความหงุดหงิดเมื่อมองแล้ว ยังก่อให้เกิดมลพิษต่างๆด้วย เช่น กองขยะจากกล่องโฟมและขยะเปียกต่างๆ ทำให้ส่งกลิ่นเหม็น เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค ส่งสารพิษลงสู่แม่น้ำลำคลองและพื้นดิน Visual Pollution ยังสามารถอยู่ในรูปของความแออัดของการจราจร ของตึกราบ้านช่อง และสถานที่ก่อสร้างต่างๆอีกด้วย และต่อไปนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ตัวอย่างของ Visual Pollution และผลกระทบค่ะ
สถานการณ์ที่ 1 สายโทรศัพท์และสายเคเบิล เช่น สายรถรางและสายไฟเหนือศีรษะ ความยุ่งเหยิงและความรำคาญ อาจไม่ใช่ข้อเสียของสายเคเบิลที่ระโยงระยางอยู่เหนือศีรษะของทุกคน ทุกคนรู้ดีว่าถ้าเกิดภัยพิบัติเข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรง สายเหล่านี้ที่ต้านทานไม่ไหวจะพังทลายลงมาก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิต
สถานการณ์ที่ 2 ป้ายโฆษณา การโฆษณาที่ได้ผลมากที่สุดน่าจะเป็นป้ายโฆษณา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ผู้คนแออัด หรือแหล่งท่องเที่ยว ทำให้เกิดการโฆษณาในรูปแบบการแข่งขัน เมื่อป้ายโฆษณาทำปฏิกิริยากับสภาพอากาศ ถ้าโครงสร้างไม่มั่นคงพอ อาจจะหลุดออกมาจากที่สูงและทำร้ายผู้คนบนทางเท้า หรือยานพาหนะได้ นอกจากนี้ยังมีปัญหาของปริมาณแสงไฟ LED ที่มากเกินไป จนส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของผู้คนใกล้เคียง ทั้งรบกวนการนอนหลับ การใช้ชีวิตประจำวัน นอกจากป้ายโฆษณาแล้ว การโฆษณายังรบกวนเราตลอดเวลาโดยการแทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในโทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งในเนื้อเรื่องที่มีการโฆษณาอย่างชัดเจน ต่อไปนะคะ คือวิธีแก้ไขสถานการณ์ตัวอย่างค่ะ
1 สายเคเบิลที่ห้อยไปมา ปัจจุบันมีประเทศมากมายในยุโรปได้นำสายโทรศัพท์ฝังลงใต้ดิน เพื่อป้องกันปัญหาที่ได้กล่าวมาข้างต้น หลายประเทศได้เห็นถึงข้อดีของวิธีการนี้และกำลังดำเนินการ โดยเริ่มจากย่านที่แออัดเป็นอันดับแรก
2. ป้ายโฆษณา ความจริงผู้คนสามารถประท้วงต่อต้านการโฆษณาที่มีมากเกินไป ทำให้ขาดพื้นที่ส่วนตัว เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา เซาเปาโล และบราซิล ห้ามไม่ให้มีการโฆษณากลางแจ้งทั้งหมด 14 เมือง โดยเชื่อว่าสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันของแต่ละบริษัทได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตอีกด้วย และปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนโฆษณาทางเลือกใหม่ ที่จะสามารถโฆษณาสินค้าตัวเองและไม่ก่อให้เกิด Visual Pollution ได้ เช่น ป้ายโลโก้ให้ข้อมูลทิศทางการเดินทาง และอื่น ๆ
สหรัฐอเมริกาได้ผลิตโปรแกรมแบบโต้ตอบสำหรับเด็กเกรด 3 ถึงเกรด 12 เพื่อให้ได้เรียนรู้และตระหนักข้อเสียของมลพิษ อีกทั้งวิธีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในชุมชนของพวกเขา
ดังนั้นนักวิชาการจึงช่วยกันวางแผนส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมมือกันอนุรักษ์ ซึ่งจะทำให้มีอำนาจต่อรองกับรัฐบาล และสามารถขจัดปัญหาเหล่านี้ให้ลดน้อยลงได้
สรุป แท้จริงแล้วมลพิษทางภาพมีผลกระทบต่อผู้คนพอ ๆ กับมลพิษรูปแบบอื่น ๆ แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นและมองข้ามผลเสียของมัน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคนทุกคนที่ต้องรณรงค์อย่างเข้มแข็งสำหรับการให้ผู้คนตระหนักถึงมลภาวะนี้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของคนทุกคน